นี่คืออนิเมะฟุตบอลที่คุณไม่ควรพลาด Blue Lock The Movie EPISODE NAGI เนื้อหาในภาคนี้ก็จะพูดถึงตัวของ NagiSeishiro ที่เป็นตัวละครสำคัญในเรื่อง Blue Lock มันจะเล่าส่วนเนื้อหาของตัวละครนี้แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ในซีรีส์ภาคหลัก เราก็จะได้รู้จักกับตัวนางิมากขึ้น แล้วก็ตัวคู่หูอย่างเลโอ โดยภาพรวมก็ คุ้มค่านะครับ ตลอดประมาณ 90 นาที สำหรับใครที่ตามมาตั้งแต่ใน มังงะหรือ ฉบับซีรีส์อนิเมะ ไม่ควรพลาดชมครับ
นี่มันเป็นอัจฉริยะจริงเหรอเนี่ย
ฉันจะพิสูจน์ว่านายคือคนที่เก่งที่สุดในโลก อยู่กับฉันจนถึงที่สุด
แต่คุณจะชอบเรื่องนี้หรือไม่นั้น ก็ต้องไปรับชมกันเอาเองกับ Blue Lock The Movie EPISODE NAGI 22 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ เมภาคนี้ก็จะมี end credit ด้วยหนึ่งตัวนะฮะ ถ้าคุณชอบ Blue Lock ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับชาว YouTube คอมเมนต์มาว่าคุณชอบอะไรในตัวนางิ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องอาจารย์พักไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบครับ ปิด